ภัฐครับภัฐทานอะไรอยู่นะครับ
ไอติมเมื่อคืนนี่ทำเมื่อคืนครับเจลลี่ครับกิน
เจลลี่หรือเปล่า เจลลี่รสอะไรครับ
ส้มครับเมื่อคืนครับทำเมื่อคืนใช่ครับ
อ๋อที่ภัฐทำไว้ใช่ไหมครับ มารีวิวว่ามันแข็งตัวแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมันดึงๆไหมครับ
นี่ครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
รสชาติเป็นยังไงครับ
อร่อยดี
แล้วรสชาติเป็นยังไงหวานไหม
หวานครับ
แล้วมีอมเปรี้ยวๆไหมครับ
ไม่เปรี้ยวครับ
อร่อยเลยใช่ไหมครับ
อร่อยครับ
อ๋อแล้วจะแบ่งให้ใครทานบ้างครับ
ไม่ดูนะเพชรป๊า
อ๋อเพราะว่ายังเหลืออีก3อันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วภัฐจะไม่กินแล้วเหรอครับ
ก็จะถ้าให้กินให้อร่อยอร่อยมากครับ
<laughs> โอ้พริมเลยใช่ไหมครับ ไหนฝากกดไลค์กดแชร์ยังครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะกดกระดิ่งให้นะครับ
เออช่องไหนนะครับ
อาจารย์เออยูทูบเบอร์ครับ
โอเคค่ะสวัสดีครับยัง
สวัสดีค่ะตอนนี้วิดีโอยูทูบเบอร์ภัฐ Channel จะปิดเงาครับ
<laughs> ยิ้มก่อนยิ้มก่อนเดี๋ยวยิ้ม ยิ้มยิ้มให้ผู้ชมโอ้นี่ค่ะ